สวัสดีค่ะ มามาพี่น้อง มามาพี่น้อง เบิ้งเบิ้งอุ้ย พี่น้องเอ้ยนะ อัน ผัดพริกหยวกนี่พี่น้อง ผัดพริกหยวกในสวนกับข้อหมูนะคะพี่น้อง ผัดพริกหยวกในสวนกับข้อหมูนะคะกับมะเขือเปราะพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้อง แซ่บอืมอืมพี่น้องกะเพรายักษ์นะคะพี่น้อง ใส่กระเพรายักษ์นะคะพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง ใส่พริกขี้หนูตำน้ำนะพี่น้องไม่ใช่ว่าบ่ใส่พริกขี้หนู ใส่พริกขี้หนูอีเด้อพี่น้องนี่นะมันแซ่บมันแซ่บพี่น้องมาเด้ออืมมะเขือเอ้ยมะเขือพุ่นน่ะพริกหยวกอ่าเก้าลูกนะคะเก้าหน่วยพริกหยวกเก้าหน่วยพี่น้องให้ให้เพื่อนไปสามลูกนะคะให้เพื่อนฝรั่งไปสามลูก นอกนั้นผัดเบิดเลยพี่น้องเนี่ยพริกหยวกในสวนเราแหละพี่น้องเวนี้เมนูภูมิใจเสนอนะคะเพื่อนผัดพริกหยวกในสวนเด้อพี่น้อง มันแซ่บมันแซ่บอืมอืมไข่ดาวเด้อพี่น้องไข่ดาวแซ่บเวอร์ไข่ดาว ผัดกะเพราต้องกินกับไข่ดาวนั่นเพื่อนมันจังสิเข้ากันอืมแซ่บเมนูทำเองกินเองพี่น้องอืมหิวหยังก็จัดไปพี่น้อง เจ้าอยากกินหยังเจ้าก็จัด พี่น้องอืมวันนี้พี่ใบกินผัดกะเพราเนี่ยเหลือเก็บไว้กินวันหลังอีกพี่น้อง แต่ว่าพรุ่งนี้สิเฮ็ดเมนูอื่นอยู่พี่น้องอืมอืมพี่น้องผักแค่ในสวน มันกำลังงาม เดี๋ยวมื้ออื่นสินึ่งปลาพี่น้องอืมนึ่งปลาใส่ยอดแคแล้วก็ดอกแคนั่นเพื่อนแล้วก็เก็บมะเขือในสวนนั่นใส่หนึ่งปลาพี่น้องอืมเราทำเมนูที่เรามีนั่นเพื่อนใช้วัตถุดิบที่เรามีนะพี่น้องมันจังสิประหยัดได้พี่น้องอืมเจ้ามีหยังเจ้าก็เฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง ถ้าเจ้าไปทำเมนูที่เจ้าสิต้องซื้อทุกอย่างนะเจ้าลงทุนหลายพี่น้อง ช่องเจ้าก็บ่ปังนะช่องก็บ่ปังยอดวิวก็บ่มีลงทุนมื้อละห้าสิบหกสิบเจ้าสิเอาเงินหม้องใดพี่น้องอืมอืม คือช่อง Bai Buriram นี่แหละพี่น้องช่วงนี้กับพี่มากเพิ่นบ่ดันนะพี่น้องบ่มียอดวิวได้เงินกันน้อยพี่น้องอืม กินซ้ำที่เฮามีรายได้นั่นเพื่อนอืม กินในสิ่งที่เรามีนะฮะเพื่อนเนาะ ช่วงช่องบ่บ่มีการสร้างรายได้อย่าไปลงทุนหลายพี่น้องอืม อร่อยอืม